บ่อยไหมคะป่วยบ่อยไหมไม่ค่อยป่วย
เนี่ยพามาเยี่ยมคุณปู่ครับ
จากว่า จะมีเรื่องตานะพี่ๆแต่ก่อนตาคุณปู่ก็คือจะเป็นเขาเรียกว่าต้อลม ทุกวันนี้คือดีขึ้นมากเลยนะคะพี่ๆ
ของดี 5 ปีได้ดูครั้ง <laughs> 5 ปีแล้วเนี่ย
ก็ช้างที่
อ๋ออันนั้นหญ้า
อยู่ได้นานที่สุดกี่ปี
เนเปีย
ร้อยต้นๆนะพี่
ดูเนเปีย
ช้างเชือกไหนนะที่ร้อยกว่าปีอะพ่อ
คุณปู่จะกินไหม
แม่แก
อ๋อปู่ชอบเนเปีย
แล้วก็อีกเชือกหนึ่งก็ สี่แผ่นดิน
แม่ของคุณปู่ร้อยกว่าปีนะคะพี่
สี่แผ่นดินคือสี่ราชการเนี่ย
อ๋อ
รุ่นแม่แกเนี่ย อีกเชือกหนึ่งก็110 ปี
110 ปี
หางของผายอ่ะ
ปู่ต้องรอให้นะ
อ๋ออายุพอๆกับคนเลยฮะ
ก็
ใช่คนโบราณ
ปู่ได้ยินเสียง
คนโบราณ
เรียก โบราณเขาจะอายุยืน
ก็ดูแล
ครับ
อาการที่
ไม่เหมือนคนทุกวันนี้หรอก
คนทุกวันนี้
โอ้ย
60-70 ปี
พวกเรานี่แค่60
ก็อาจจะร้อย
<laughs> ครับ
จะถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้
<laughs>
ระหว่างควาน
จริง
ใช่ครับ60 ปีนี่ก็
อาหารการกินมันไม่เหมือนแต่ก่อน
ใครจะอยู่ได้ถึงร้อยคะพี่ค่ะ
ทุกวันนี้เคมีเยอะ
ถ้าเรารักเขาดูแล
เขาเรียก Gen Y
นะคะพี่ยังไง
Gen Y นี่จะอายุสั้นหน่อยครับ Gen Y เพราะว่า อ๋อปู่ส่งเสียงละ
สุขภาพ
น้องชายของปู่แล้วก็ไป ขายให้พ่อเลี้ยงสุชาติอยู่
ช้างกับควานใครจะ
แม่ริมเมษา
อ๋อครับ
สาม
หลวงพ่อเลี้ยงสุชาติ
ได้รู้จักเนาะ
รู้จักอยู่ครับ
ไอ้เลโก้แต่ก่อนล่ะ
ครับครับ
รู้จักไหม
รู้จักครับ
นั่นแหละน้องสุดท้องของปู่ต้องไป
อ๋อน้องสุดท้องของปู่ทองใบ
ตาเสือเลี้ยงก่อน
อ๋อ
นั่นแหละ เลี้ยงก็ไม่ได้ตั้งใจจะขายหรอก
ครับ
ไป เร่เนาะสมัยแต่ก่อนเรียกไปเร่ไม่ได้ไปขายกล้วยอะไรกัน
ครับไปเรื่อย
ขายต้นงามอะไร ทางนี่ไปแล้วก็ ไปเลี้ยงอภัยนี่แหละแกไปเจอ
ครับ
ขี่รถมาออกจากไอ้ถนนอันนี้นะ หลังอาเขตน่ะ เข้ามาทางสถานีรถไฟอ่ะ
อืมครับ
ตรงรู้จักโรงแรมร้างเนาะ
ครับครับ
หน้ารถไฟนั่นแหละ จะเดินมาพักอยู่โรงแรมร้างเลยเพราะว่า พื้นที่มันกว้างไง เถามเพื่อน ว่าขายไหม ขายครับไอ้สมัยก่อน
<laughs>
เขาขายเราไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อ
พักอยู่ตรงไหนพักอยู่โรงแรมร้างครับ โอ้อยู่ตรงนี้เหรอ เดี๋ยวตอนเย็นมาหานะอะไรเงี้ย
ครับ
ตอนเย็นก็มาหาจริงๆเลย คุยไปคุยมาสมัยก่อนโทรศัพท์มาหาพ่อโทรศัพท์มาโทรเลขเลย
ครับ
โทรมาพ่อว่าขายได้ลูกว่าเอ้าพ่อขายจริงนะ พ่อให้ผมขายเท่าไหร่อะไรเงี้ย15 5,000ลูกพ่อเอ้า โอ้ร้องไห้3 วัน 3 คืนเสียดายช้าง
15นี่คือ150,000
ใช่ไม่ก่อน150,000
150,000ก็เป็นล้านนะเนาะถ้าเทียบกับปัจจุบัน
ใช่ หน้าตาเหมือนปู่เลยแต่พ่อเขาเป็นกีดอไงเขาเป็นช้างกีดอ
<laughs> ครับ
รอ ตอนนี้อยู่ลาวนู่น
อ๋อไปอยู่ลาวแล้ว
อยู่ สวรรณเขต
ครับ
ก็ search ดูใน YouTube ก็จะเห็นอยู่
ครับ
สีดอเลมโบ้ขึ้นเลยช้างลาวเลย
สีดอแลมโบ้โอ้นี่คนเลี้ยง
นี่
สีดอแลมโบ้ครับ <laughs> ของแท้อยู่นี่ครับควานเสือนะครับ
ของแท้อยู่นี่ ใช่
คนเลี้ยงสีดอแลมโบ้
ย้อย นี่ หางนี่หนานี่
ครับ
หนาหนายิ่งกว่าปูอีก
หนาก็ปูอีก
ใช่ หัวเชิดเหมือนกันเลย
อืม ครับ
มือใหญ่
ตอนนี้คุณปู่อายุ
ตาใหญ่
แล้ว งา
เปลือกออกกว่านี้อีกนะ
เขาไม่เกะกะ
อ๋อสีเผือกออกกว่านี้อีก
ใช่ออกกว่านี้เลย
ที่คุณพี่เห็นเลยนะคะ
หน้าตาแบบนี้เลย
กินได้สะดวกค่ะพี่
รอเลย นิสัยว่าดีว่า
เป็น ปกติของช้างงา
ดุไหมไม่ดุเท่าไหร่
เขาอาจจะมี
นิสัยดี
ลำบากด้วยควานช้างนิดนึงนะคะเราก็ต้องผัดกันไปเรื่อยๆ
ครับ
แต่แม่เดียวกันแต่คนละพ่อไง แม่เดียวกันแต่คนละพ่อ
หล่อปู่ไม่เปลี่ยนเลยใช่
อ๋อ